พริกแบบอวบๆเนาะ อืมน้องมึง อืม สดสด สวัสดีครับพี่น้องใครมารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ลำลำด้วยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ มาครับทุกคนมากินข้าวกับปังปอน ลาบขมต้มแซ่บตำถั่ว ข้าวเหนียว ร้านแม่แขกคือเก่า โอ้ย เต็ม เต็มมาครับ มาแซ่บๆกัน กินข้าว กิน ลาบขม พี่น้องแซ่บๆ ก้อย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 ขม อืม ครับ อืม อืม ต้มเนื้อ ใส่ก็แจ่ว อืม ครับ อืมน้องมึง อืม สดสด หนึ่งป่า อืม ตำหมูซัว อืม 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 ครับ มันเด้อกินข้าว กินอยู่ข้างบ้าน ผมออกเหล้ายังเป็นทางการนะพี่น้องออกแอลกอฮอล์พักแอลกอฮอล์ เพื่อร่างกายตัวเอง เพื่อลูกจะได้อยู่กับลูกนานๆ เลยสาบานออกแอลกอฮอล์ นะครับ กินน้ำเปล่าน้ำโค้กเอา อืม อะไรก็ไม่แน่นอน ต้องรักษาสุขภาพก่อน อืม อืม พริกแบบอวบๆเนาะ อืม ใส่กับแจ่ว อืม โคตรแซ่บ คืออยากกินมันก็แซ่บ อืม อืม หลายคนว่า ไปออกเฮ็ดหยังเหล้า คือบ่เพลาๆลง คนมันบ่อยากกินล่ะ อย่างน้อยมันก็มีที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจ เฮ็ดให้เราแบบเฮ็ดให้เราแบบย้าน คันเราไปกินเราก็สิมีแบบว่า สิ่งบ่ดีเข้ามา อืม แต่คันเราเฮ็ดได้ เราก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อืม แซ่บ อีสานบ่มีหยังดอกมีแต่ลาบต้ม อืม อืม แซ่บ ผมเงิดอันแม่ใหญ่หนึ่งมันกินโอ้ย กินเทื่อละสิบโลเทื่อละห้าโลเทื่อละสิบโล ตัวจ่อยๆแข็งแรง มันกินได้จั่งใดวะ กินโพดอีหลี กินจั่งใดก็บ่อ้วน ส่วนผมนะ กินน้อยเดียวก็อ้วน แซ่บ แซ่บอีหลี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับคุณ อาหารอีสาน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ